โอ
ดีกันดีกันโอ้
ย
ไอ้สัตว์ไอ้นาควาย
้ เออโอ้ดีกันดี
พระอาจารย์ขอชีวิตจริง ไอ้พวกนี้ให้คนมาแอบยิงเลยไม่ใช่บ้านของหนูเลยค่ะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันนิ่งอ่ะ มันนิ่งอ่ะ
ภาพมันไม่ต่อเนื่อง
ของผมของผมปกติเน็ตไม่ดีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ เล่นอยู่ใช่ไหม
อะไรอยู่
ใช่
นะครับ
ชาตินี้ ชาตินี้ ที่รัก เราคงอยู่กับพระ ตลอดไป
แล้วสรุปสรุปหมอปลาโดนของเนี่ยโดนของจริงไหม
เฮ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวผมอยากให้ป๋าคุยกับผู้หญิงคนคนนี้มากเลยอะ
ต้องเรื่องมา อ่าฮะ
เพราะเขาคิดว่าเขาว่าโดน
น่าสนตีน ขอพระทำโทษอย่างหนักให้คน
โดนของป๋า
พอโดน
มาแอบยิงเลยค่ะ
เนี่ยพอไม่ให้พูดก็จะพูด
กูจะพูดตรงใจให้มึงตายไง
นี่นั่งระแวงแล้วคอคอเคล็ด
ป๋าป๋าป๋าถามไปดิ
ครับ
อยู่ในสภาเหนื่อยไหม
มันก็เหนื่อยช่วงนี้เรื่องมันเยอะนะเรื่อง
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็เออเออไม่อยากจี้ไปเลย
แล้วมันจะยุบสภาไหมป๋า
ถามว่าจะยุบไหมผมว่า ปีหน้าก็น่าจะยุบแหละผมดูแล้ว
รัตนายุบไหม
ยุบไหม
มึงไม่ต้องมาสะกิดกูนะ
ก็คุณเป็นเมียป๋าวันอยู่ปทุมอ่ะ
โอ้ยมึงแต่งเรื่องนะ
เมียเมีย
เอา
เดี๋ยวกูจะไปพูดให้คน
จ๋านี่ลืมผัวเมียจ๋า
เอา
รู้เลย
ลืมผัว
คุยกับผัวสิ
นี่ลืมผัว
ที่สุด
เห็นไหมเนี่ยมันโดนเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเธอให้คน
เห็นไหมเนี่ย
ภายนอกแอบมายิงเลยค่ะ
ไม่ยิงหรอกเขาไม่ยิงหรอก
เออ กูไม่กูเงียบแล้วกูไม่พูด
ลูกมันแพง
รัตนา
หรอกไม่ต้องเล่น
ระเบิด ไอ้
อยู่ผัวเป็นนักการเมืองอ่ะ รัตนาดีใจไหม
เออ
มึงไม่ต้องถูกคำว่าผัวกันนะมึงในนาเฮีย
เออ เออ
อ้าวทำไมตอนนี้พูดคนดูอยู่ห้าหกพันทำไมป๋า
เออ คุณไม่สุภาพสุภาพ
เอ้ย
ป๋า
สุภาพ
ไม่ใช่ความจริงของกูเลยมึงมาพูดกันทำไมล่ะวันเนี้ย
ทำไม
ใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะทำไมป๋าสอนเมียแล้วหยาบคายแบบนี้ป๋า
เดี๋ยวกูจะไปพูดให้คนมันใต้เลย
ที่อยู่บ้านก็สอนคับขาคับขานะ
เพื่อนพี่โนดอ่ะเขาจะยิงพวกมึง
ป๋าช่วยสอนเมียด้วยว่าหยาบคายเหลือเกิน
เอออืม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 
ได้ไหมเนี่ย
อืมอืมอืมนี่มันอยากตบเจ็บมือแล้วนะ
มึงทำกันอย่างนี้นะกูจะ
ใครทำนะใครทำ
อ่าใครทำ
กูจะไปพูดให้คนมันใต้ฟังหมดเลย
ใครทำ อืม
ให้แอบยิง
รัตนา ดีกัน
ไอ้ควาย
อืมได้ดีกันก็ไม่ได้
ป๋าป๋าต้องเลือกรัตนานะ
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถอะ
นะ รัตนา
เออ
คนที่พูดชื่อนี้ในบ้านให้
รัตนา
ให้คนมาแอบยิงให้ให้ตายเลยค่ะ
รัตนา
ไอ้สัตว์ไอ้นาย
ดีนะไหว
ทำไมเขาเรียกชื่อทำไมถึงเรียกไม่ได้
เฮียไอ้นาควาย
อ่ะ
มึงก็ไม่ใช่คนบ้านนี้นะไอ้ควายมึงไม่ได้
อ่ะถ้างั้นอ่ะถ้างั้นผมเปลี่ยนชื่อแล้วมรณะ
ไอ้ควาย
เออได้กูดูแล้วหมอปลาเรียกเหรอวะกูดูแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูจะบอกให้คนมาจัดสรรจริงๆ
รัตนา
เพื่อนพี่โนดเยอะ
ทำไมเขาเรียกชื่อคุณไม่ได้เป็นเพราะอะไร คุณลองตอบผมดิ
เป็นหมามึงเป็นหมาไอ้นี่เป็นหมา
แล้วคุณเป็นไรแมวแมว
อะไรอะไร
อะไรอะไร
โอ้ ย
อะไรเดี๋ยวก่อน
ไอ้แม่เย็ดเดี๋ยวคนมาแอบยิงมึงแน่เลย
ไอ้
คนแถวนี้
ไปเลย
ไม่ต้องแอบเข้ามาแล้ว
คนแถวนี้ต้องพูดกันนะ
อาป๋าเต็มที่เลยจับมือแล้ว
ไม่ต้องแอบเข้ามาแล้วปะ
ไปแล้ว
ปะ
มึงเริ่มจับกูนะ
ปะปะ
กูไม่ทนไม่ไหว
จับไปก่อน
ไอ้ปะ
ช่วยด้วย
ไอ้
หมากันแล้วเดี๋ยวเขาได้ยินเขามา
ไหนอะมาใครมาแล้ว
ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา
เออ
มึงเนี่ยมาทำร้ายกูเนี่ย
ป้าชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา
ใช่ป้ารู้ไหมว่าป้ามีโทษนะ
เออ
เออ
จับไว้ก่อนครับ
ถ้าป้าไปศาลเนี่ยป้าจะต่อสู้ไหวไหมเนี่ย
เออกูจะแอบสวดให้พระรู้เลย
ไปแอบสวดอะไรแล้วไปแอบตอนไหนเขานอนหมดแล้ว
มึงเป็นหมาบ้านนี้ไม่ใช่คนเลยอ่ะ
FC ฮะ ใครสนใจ คอมเมนต์และกด F ฮะ มีน้ำปลาร้า
ปล่อยได้ไหมเนี่ยปวดมือมากเลยที่พี่
ช่วยขายของก่อน พูดตามก่อน จะปล่อย
กูไม่ไหว
ไม่จะไม่จะปล่อย
เออ
แม่เย็ดเดียวมาแล้วเนี่ย
มา FC ฮะ น้ำปลาร้ารสปูม้า
นี่
ถือว่าอร่อยมากจะตกโบไปฮะถือว่าอร่อยมากที่สุด
พระจ๋าจัดสรรด้วยเถินให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ผมกล้าบอกเลยครับน้ำปลาร้ารสปูม้า แต่กลิ่นปากป้ารัตนา
เออ
หาซื้อไปแล้วครับ เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียว
สูตรพิเศษ
ใช่ป๋าไม่มีใครทำเหมือนเราได้เพราะผมจดสิทธิบัตรป๋ากลับประเทศมาไหน
ใช่ ใช่ อืม กับพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เอาไปทาน
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ป้ารัตนาปลุกเสกไว้คืนนี้
ปลุกเสก ขอเป็นแบบมีฟองเลยไหม
พระจ๋าฟังไอ้ชนเตนพูดกันเลยค่ะ
ไหนพระนั้นมันกล้อง
เออกูพูดส่วนตัวของกู
เอาเหรอเอาโอเคก็
แล้ว
ทำโทษ
ต้องไป
นะ
ไอ้เฮียนี่อย่างหนักเลยให้คนมาแอบยิงปล่อยได้ไหมเนี่ยเจ็บมากเลย
ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีครับปลาตัว ปลาตัวใหญ่มากนะครับปลาตัว
อ่ะ
โอ๊ย
เรียกกัน
เจ็บมากเลย
เรียกอะไร
มึงจับมืออย่างเงี้ย
อ่ะ
ชีวิตจริงนะกูจะบอกให้คนทางบ้านรู้หมดเลย
ปลากระป๋องด็อกเตอร์พีครับชื่อนี้มีแต่ความอร่อย แล้วก็กาแฟโกโก้ สนใจคอมเมนต์ F นะครับ แล้วก็น้ำผึ้งป่า
อยากรู้ต้องลอง อยากรู้ต้องลอง
อร่อยจริงป๋า
นะครับ ต้องลองนะครับ แล้วจะรู้ว่าอร่อย
ไม่ เรื่องเมียป๋าชอบกินอะไรเดี๋ยวไปฝาก
กาแฟ
เฮ้ยกาแฟพวกอร่อยมาก
กาแฟ
เดี๋ยวพวกเอาเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่ให้
ใช่ครับเพราะเมียผมเป็นเบาหวานไงเพราะว่าเริ่ม
เฮ้ยให้มันแดกให้มันตายไปเลยถามเมียมัน
จริงๆอยากให้ตาย ตายตายไปเลย
เออ
ตาย
ตายไปเลย
ใครอะผมไม่ได้เอ่ยไม่ได้ว่าใคร รัตนา
ปล่อยพี่ปล่อยแล้วนะ
เขาเรียกก็ตอบดีๆสิ
รัตนา
พูดอย่างนี้ได้ยังไงพระจะจัดการแล้วพระสงฆ์พูดอย่างนี้
มาอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้า
ดีแล้วปล่อยดีแล้ว
ถ้าทำร้ายร่างกายจะโดนตบนะ
เดี๋ยวนี้ป้าอยู่นี่
อ่า นี่นี่ป๋านี่นี่นี่ตรงนี้แหละป๋าเนี่ยครับนั่งตรงนี้เอาป๋านั่งเนี่ยป๋าพูดดังนั่งเนี่ย
มาอีกแยะอีกแยะชื่ออีกแยะ
อ่ะนั่งเลยนั่งเลยเนี่ยป๋าคนที่เขาโดนของป๋าช่วยช่วยเช็คกันหน่อย
โดนของไงประมาณ ป้าป้าโดนของยังไงป้ารู้สึกว่าตัวเองมีของไง
ไม่ใช่มีของคือมีวิญญาณวิญญาณทำร้ายอยู่
วิญญาณตัวเนี้ยมันชื่อ เออรัตนาใช่ไหม
ชื่อ
วิญญาณชื่อรัตนา
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
นี่ป้าอาบน้ำหรือเปล่าทำไมป้าไม่อาบน้ำเนี่ยกลิ่นตัวแรงมากเลย
ตามไหมก็เช็ดตัวเอาไม่ใช่
ป้าเช็ดตัวไม่ได้อยู่กับคนต้องอาบน้ำ
ก็อาบน้ำลงไหม
ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยกลิ่นเสื้อผ้าหึงเลย เข้าใจยัง
เพิ่งไปเข้าห้องน้ำมาเลยเปลี่ยน
ไม่ใช่มันกลิ่นตัวเสื้อผ้าไม่อาบน้ำเพราะเราอยู่กับคนหลายคนอ่ะรัตนาลองดมดิเหม็นมากเลยดมเนี่ย
อ๋อ
อ่าดม
คนนั้นดมนะคือดม
รัตนาดม พูดไม่
อาป้าออกไปเพราะว่าป้าไม่อาบน้ำได้ป้าออกไป
ใช่
ตายหารู้แล้วป้าโดนของไม่อาบน้ำพรุ่งนี้อาบน้ำด้วย
ใช่ จะดังทางจะโดนของเหม็นแน่เลย
แกไม่อาบน้ำเนี่ย เออ
อ่า
อยู่กับคนอื่นไม่ได้นะป้า
ใช่
ต้องอาบน้ำเพราะอยู่กันเป็นร้อย
ใช่ป้ารัตนา
เข้าใจยัง
ป้าอาบน้ำไหมป้าอาบน้ำไหม
แกเสื้อผ้ามาเปล่า
ป้า
เดี๋ยวดู
ป้าอาบน้ำไหม
นี่ในบ้านส่วนตัวทำอะไรก็ย่อมเป็น
แกไม่ได้อาบน้ำ
ที่เรียบร้อย
ก็ถามว่าอาบน้ำไหม
คนแหละเหล่านี้ไม่ใช่
เนี่ยมา
ไอ้แม่เย็ด
เอากลับมือนะ
ไม่ ถามว่าอาบน้ำไหมก็ถามแค่นั้นถามไม่ได้เหรอ
ขอพระจัดกิจการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
ตัวเอง ตัวเอง
กิจการอะไรป้า
ตัวเองอาบน้ำไหม
คิดอยู่ในใจแหละ
ป๋าเขามีตังค์เยอะนะเขาออกเงินกู้อยู่นะ
ฮะ ใช่เหรอ ผมกู้ได้ไหม
เออ ได้ดิโทรดิ
เอาร้อยละยี่ไหม
ร้อยยี่อ่ะ
ใช่ไหม
ส้นตีนเนี่ย
ยืมร้อยใช้ยี่สิบอะมีไหมมีไหม
พระจ๋าจัดกิจการให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
พระอะไรป้าป้าไม่ฟังเลย ป้าพระอะไรไอ้ไอ้ชอบขำชอบอย่าตบบ่อยเจ็บแล้วเนี่ย
นั่นแหละ นี่แหละพระโดนใจมึงตบตัวเองอ่ะ
เออใช่อ๋อสรุปไปที่พระไม่ใช่ไปที่ผมอ่ะป้าลองตบผมเนี่ยกล้าป่ะกล้าป่ะ
อ๋อ อ่ะอ่ะป้าตรงมา
กล้าป่ะ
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 ไอ้
มาดิรัตนา
อ่า
ไอ้ปากพวกนี้รุนแรงกันเองพระจ๋าจัดการทำโทษให้คนมาแอบยิงมัน
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งครับ
เลยค่ะ
จริงเหรอป้า
ทนายทนายหายไปไหนวะเนี่ย
อยู่ดิ
ป้า ช่วยขายของหน่อย
ขายของแล้วจบเลยอ่ะ
ขายของก็กลับไปนอนเลย คืนนี้มันมืดแล้ว FC ซื้อของผมสักพันคนเถอะ ตอนเนี้ยคนดูอยู่ห้าพันคนเนี่ย
อ่า
ซื้อของผมสักพันคนเถอะฮะ ขอไม่ได้กด F ฮะได้โปรดเอาเงินเนี้ยไปช่วยซื้อแพมเพิร์สให้ป้ารัตนาด้วย
ใช่ครับนะ
แกใช้แพมเพิร์สบ่อยมากเลยป๋า
ใช่ไหม
แล้วแกเลี้ยงผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายเหรอ
โอ้โหชอบผู้ชาย
โอ้โหนอกใจผัวอย่างเงี้ยนะ
โอ้นอกใจ
โอ้โห
ใช่ไหมป้าตอบเขาไปเลยว่าใช่ไหมครั้งเดียวอีกป้าบอกไปดิ
เออ
พระจ๋าหนูไม่ได้พูดอะไรพวกนี้สรรเรื่องพูดกันเอง พระทำโทษให้มันตายห่าเลยค่ะ
จริงๆป้ารู้จักคำว่าชู้ไหม
มึงนี่หน้าหมา
ป้าก็ตอบไปเลยว่ารู้จักปะล่ะ
ไม่ต้องมาตอบนะ
แค่ถามว่ารู้จักไหมเอ้ย
แทงปากไปเลยแทงปากเลย
ดี
ไม่เอ้ย
ดี
แทงปากไปเลยเอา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 
ดี ชีวิตพี่โนดเกิดขึ้นจริงให้ฆ่าไอ้นี้ตายเลยค่ะ
ไม่เกิดแล้วเขาไปแล้ว
มึงไม่ต้องพูดกูเงียบแหละ
เออ
กูรู้อะไรดีๆแหละ
อ่า
รู้อะไรพูดมา
อ่า
กูไม่พูดหรอก
ไม่พูดต้อง
ใช่ ใช่ใช่แต่ป้าลองยิ้มให้ผมดูหน่อยยิ้มดูหน่อย
อ่ะยิ้มให้เขาดู
อ่ายิ้ม ไม่ใช่เพราะว่า ผมยังไม่มีรูปป้าเวลายิ้มนะเดี๋ยวเวลาขึ้นกรอบรูปปั๊บเนี่ยมันป้าไม่ยิ้มไม่สวยนะ
พระจ๋าไอ้พวกนี้สรรเรื่องพูดกันเอง พระทำโทษให้ตายห่าเลยค่ะ
ป้า พระหรือผัว
โอ้ยพูดอย่างนี้นะ
อ่ะ
เขาอะได้ผัวได้พระเป็นผัว
อุ้ย
อืม
พระจ๋าไอ้คนนี้ปากจัดเป็นพระ
พูดง่ายว่ามีพูดง่ายว่ามีผัวเป็นพระเหรอ
พระลงโทษมันเต็มๆเลยให้คนมาแอบยิงมันเลยค่ะ
ไม่ใช่แต่พระศึกแล้วไง หมายถึงว่าพระศึกแล้วอะป้าจะลงโทษใครอ่ะ
นี่ กูจะหยุดพูดแล้วก็พูดกับพระนี่
ใช่
แอบยิงคนเป็นคนๆเลย
เนี่ยเขาท้องอยู่เนี่ยเขาเพิ่งไปฝากท้องมา
ใช่เหรอท้องเหรอเนี่ย
ใช่ท้องกับพระ
ท้องกับพระ
โอ้ยพูดจากับพระอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
ป้ายอมรับไปเลยป้า
เอ่อถ้ายอมรับไม่ถามนอนเลยว่าป้าท้องกับพระ
พระทำโทษไอ้เฮียสองตัวนี้อย่างหนักเลย
ป้าคนไม่ใช่ตัว
พูดเอง
เย่หนูรอด
ป้า
ควายสัตว์
หนูรอดแล้วใช่ไหมเจ๊
ป้าผมเป็นคนผมไม่ได้เป็นตัว
เป็นหมาที่พูดอย่างเงี้ย
หยาบคาย
อืม
อืม
ไอ้เอ้า
หยิกทำไม
เออ อืม
หยิกเหรอ
ใจ
โอ้ยทำอย่างเงี้ยนะ
อืมโอ้
เออหยิกทำไมล่ะ
โอ้ป้าใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็นโอ
ทำกับเราอย่างนี้นะกูจะบอกให้
้
ก็
ชาวบ้านนี่พี่เพื่อนพี่โนดรู้เลย
ก็พูดหยาบคายทำไม
อืม
มึงไม่ใช่คนบ้านกูเลย
เออแล้วพูด
อ้าวป้า
อืม
ป้าแกดูดวงไหมให้แกดูดวงให้ดิ
อ่ะ
อ่ะดูแลวป๋าวันหน่อย
ดูให้ผม
ดูต้นตีนกูไม่ดูหรอกหน้าเหี้ยอย่างนี้
อ่ะเมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้นั่นนะเดี๋ยวป้า
ป้า ดูเลยป๋าว่าสมัยหน้าเขาจะได้เป็นสสไหม
ไม่ต้องสอนกูนะ
เออเนี่ยดูดูลายดูลายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยท
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
ำทำอย่างนี้นะ
ดูลายมือให้ผมหน่อย
เออว่าสมัยหน้าเขาจะได้เป็นสสไหมป้า ดูดูให้ป๋าเขา
โอ้ยสะกิดตัวเราเจ็บเลย
เอานี่นะ
โอ้ย
เอา
ช่วยด้วย
ช่วยแล้วเขานอนหมดแล้ว
เอาใครมาทำอะไรป้า
เออ
ป้า ใครคนนี้เหรอ นี่นี่ นี่ไม่สบายนะ
อืมอืม โอ้ดู.